ขอเสียงตบมือให้กับคุณจันงามผู้ยิ้มครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจันงามผู้ยิ้มนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟูค่ะทำธุรกิจอาวิยองอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ก่อนที่ดิฉันจะก้าวเข้าสู่ธุรกิจอาวิยองเนี่ยก็ได้ทำอาชีพเป็นแม่ค้าขายมะนาว แล้วก็มีบุคคลทั้งสองท่านนะคะที่หวังดีกับดิฉันเนี่ยบุคคลทั้งสองท่านนี้เนี่ยเปรียบเสมือนพี่ชายแล้วก็พ่อให้กับดิฉันนะคะก็คือคุณทศพลสุธากูลและคุณไพโรจน์ดิลกพัฒนามงคลค่ะ หลังจากที่ทั้งสองท่านเนี่ยได้เดินทางจากกรุงเทพไปแนะนำธุรกิจอาวิยองให้กับดิฉัน ดิฉันก็ได้ตัดสินใจเซ็นใบสมัครนะคะแล้วก็ใช้แชมพูและครีมนวด ระยะเวลาผ่านไปสามเดือนเนี่ยดิฉันไม่ได้ทำอะไรกับธุรกิจนี้เลยเพราะว่าดิฉันไม่อยากทำธุรกิจนี้ แต่บังเอิญมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ก็เกิดความคิดแรกนะคะดิฉันนั่งขายมะนาวอยู่ซึ่งก็ขายมาตั้งเจ็ดปีแล้วนะคะตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงของแต่ละวัน แล้วดิฉันก็นึกตกใจแล้วก็ฉุกคิดขึ้นมาได้เพราะคุณป้าที่ดิฉันนั่งถ่ายรูปคู่ด้วยเนี่ยนะคะเขามีล็อกขายมะนาวอยู่ตรงข้ามหน้าดิฉันนี่เองดิฉันก็นึกในใจขึ้นมาได้ว่าตายแล้วเรานั่งมองอนาคตตัวเองมาตั้งเจ็ดปีโดยที่ไม่รู้ตัว ทุกท่านลองคิดดูนะคะว่าวันหนึ่งดิฉันก็ต้องอายุเท่าเขานะคะแล้วดิฉันจะต้องมานั่งขายมะนาวอย่างนี้อีกดิฉันก็คิดในใจว่าเราไม่อยากเป็นคนแก่ที่ต้องทำงานตลอดชีวิตแต่อยากมีรายได้ตลอดชีวิต เลยทำให้ดิฉันเนี่ยคิดสนใจธุรกิจอาวิยองขึ้นมานะคะว่าเราน่าจะศึกษาธุรกิจอาวิยองแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำอะไรอย่างนี้นะคะแต่พอคิดจะทำธุรกิจอาวิยองนะคะดิฉันก็มีความด้วยความที่ดิฉันมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจเดิมอยู่แล้วเนื่องจากว่าดิฉันเคยทำธุรกิจเครือข่ายมากับผู้ที่มาแนะนำดิฉันเนี่ยนะคะถึงสิบสองปี สิ่งที่ทำให้ดิฉันลังเลอยู่มากๆก็คือสินค้ายี่ห้อเดิมที่ใช้เนี่ยก็ใช้มาตั้งสิบสองปีแล้วมันเป็นเรื่องที่ทำให้ดิฉันเนี่ยตัดสินใจยากในตอนนั้นเพราะซื้อมาเนี่ยสวยครบขั้นตอนเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แล้วถ้าจะรอให้สินค้าหมดนะคะดิฉันต้องรออีกสามเดือนโดยเฉพาะโฟมล้างหน้าก็เพิ่งซื้อมาได้แค่หนึ่งสัปดาห์หลอดหนึ่ง หนึ่งพันห้าบาทนะคะถ้ารอให้โฟมหมดอีกหกเดือน ดิฉันก็ลังเลนะคะแล้วดิฉันก็ตัดสินใจแล้วบอกกับตัวเองว่าเราไม่ควรเสียดายของที่ยังเหลือแต่เราควรเสียดายเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตดีกว่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะดิฉันก็ตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์อาวิยองมาใช้ซึ่งเป็นราคาเนี่ยประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาทถ้าเทียบกับยี่ห้อเดิมเนี่ยก็ถูกกว่าอยู่แล้วนะคะใช้ไปได้ประมาณเกือบสี่สัปดาห์ ทำให้ดิฉันทึ่งและตกใจนะคะว่าความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นในใจของดิฉันว่าคำว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆเหรอนี่อะไรอย่างนี้นะคะ ยี่ห้อเดิมที่เคยใช้มาตั้งสิบสองปีดิฉันก็ว่าดีอยู่แล้วนะคะแต่ปรากฏว่าอาวิยองดีกว่าค่ะ ทำให้ดิฉันเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์มากเลยนะคะแล้วก็คิดไม่ผิดว่าเราน่าจะตัดสินใจทำธุรกิจนี้ได้จริงๆและด้วยความที่ฉันเนี่ยมีความเข้าใจอยู่เดิมแล้วทำให้ดิฉันคิดว่าเราต้องประสบความสำเร็จได้แน่ๆเพราะคุณภาพสินค้าแบบนี้ราคาอย่างนี้ปริมาณแบบนี้บอกได้เลยนะคะว่าดิฉันกล้าท้าเลยนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยคุณไปหามาเลยค่ะอาวิยองยี่ห้อเดียวเท่านั้นที่ทำได้ แล้วดิฉันก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้แน่ๆดิฉันคิดในใจคนเดียวในตอนนั้นนะคะเพราะคนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เขาไม่ได้วัดกันที่ฐานะความสวยหรือฐานหรือความรู้สูงหรือความรู้น้อยแต่คนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เนี่ยเขาวัดกันที่ใจดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะเซ็นใบสมัครเนี่ยเขาถึงไม่ถามว่ามีบ้านไหมมีรถหรือเปล่ามือถือมีไหมแต่สิ่งที่อยากรู้ก็คือใจที่อยากจะประสบความสำเร็จอ่ะมีมั่งไหม และหลังจากนั้นนะคะดิฉันก็ตัดสินใจลงมือทำในเดือนแรกซึ่งเป็นเดือนกุมภาพันธ์มีจำนวนวันยี่สิบเก้าวันเหมือนกับเดือนนี้เลย ขั้นแรกตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่ง เอส บี เอ ซึ่งเป็นเป็นตำแหน่งที่บริษัทรับรู้ว่าเริ่มมีคนเข้ามาร่วมธุรกิจด้วยจริงๆแล้วนะคะเงื่อนไขก็คือต้องทำ หนึ่งพัน คะแนน ด้วยความที่ดิฉันอยากได้ตังค์เยอะดิฉันก็ต้องทำเยอะ เพราะฉะนั้นในเดือนนั้นเนี่ยการขึ้นตำแหน่ง เอส บี เอ ของดิฉันเกือบ ห้าพัน คะแนนค่ะ ดิฉันถือว่าเป็นการพิสูจน์อย่างชัดเจนในเรื่องของคุณภาพสินค้านะคะเพราะต่อให้ดิฉันขยันมากแค่ไหนตั้งใจขนาดไหน ในจำนวนวันที่มีแค่ยี่สิบเก้าวันถ้าสินค้าไม่ได้ขายตัวมันเองอย่างจริงๆดิฉันคงทำไม่ได้ขนาดนั้น และเดือนต่อมานะคะเป็นเดือนที่บริษัทเปิดทริปสัมมนาท่องเที่ยวเป็นครั้งแรกก็คือสิงคโปร์มาเล ในความคิดของดิฉันตอนนั้นเนี่ยคิดอยู่อย่างเดียวเลยนะคะว่า วันหนึ่งดิฉันอยากมีโอกาสเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศสักครั้งหนึ่งในชีวิตประเทศไหนก็ได้นะคะเพราะดิฉันอยากมีโอกาสนั่งเครื่องบินนานๆสักครั้งหนึ่ง เพราะอยู่ต่างจังหวัดนั่งเครื่องบินไปต่างจังหวัดนานไหมคะ ไม่นานนะคะ แล้วดิฉันก็ตั้งใจมากๆกับทริปท่องเที่ยวทริปแรกในชีวิตของดิฉันนะคะเก็บคะแนนใช้เวลาหกเดือนดิฉันใช้เวลาเพียงสองเดือนก็ผ่านหนึ่งที่นั่งค่ะ ทำไมดิฉันต้องพูดในเรื่องของการทำคะแนนคะแนนที่ผ่านมาเพราะดิฉันกำลังจะบอกทุกท่านเป็นในๆว่าต่อให้เรารู้มากอยู่นานนิสัยดีสิ่งเหล่านี้บริษัทยังไม่มีคะแนนให้ค่ะ ความสำเร็จต้องเกิดขึ้นจากการลงมือทำเท่านั้นดังนั้นนะคะเก่งไม่กลัวกลัวขยันนะคะ และต่อมานะคะก็จะมีภาพนะคะทริปท่องเที่ยวซึ่งดิฉันได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับธุรกิจอาวิยองเนี่ยแปดปีเต็มนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศใกล้หรือไกลนะคะก็มีเซาท์แอฟริกาญี่ปุ่นฮอลแลนด์นะคะเบลเยียมแล้วก็อเมริกานะคะแล้วก็สแกนดิเนเวียแล้วก็ซึ่งทริปล่าสุดก็คือเกาหลีที่เพิ่งเดินทางไปมาเมื่อไวๆนี้เองนะคะ แล้วก็เกียรติยศสูงสุดนะคะที่ดิฉันเนี่ยได้รับ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะก็คือดิฉันได้รับคัดเลือกให้เป็นได้รับรางวัลนักขายตรงดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านผู้นำและท่านที่ผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดิฉันต่อให้ท่านเพิ่งเซ็นใบสมัครในวันนี้ แต่ถ้า ท่านตัดสินใจลงมือทำแล้วก็ขยันมากกว่า ดิฉันนะคะหรือคนที่มาชวน ดิฉันกำลังจะบอกว่าด้วยความยุติธรรมและความพิเศษของแผนท่านก็สามารถแซงดิฉันหรือแซงคนที่มาชวนได้ เพราะในธุรกิจนี้คนที่ประสบความสำเร็จก่อนไม่ได้หมายความว่าจะสำเร็จกว่าค่ะ แล้วในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าท่านฟังแล้ว ท่านศึกษาแล้ว ไม่ตัดสินใจสมัครหรือไม่ตัดสินใจทำใครก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับท่านได้ แต่ถ้าท่านศึกษาแล้วท่านมีความเชื่อมั่นและเชื่อสุดขีดอย่างที่ดิฉันเชื่อ จะทำจะสำเร็จสักอย่างต่อให้เกิดขึ้นอะไรขึ้นบนโลกใบนี้ก็ห้ามดิฉันไม่ได้ค่ะ อาชีพแม่ค้าขายมะนาวเป็นอาชีพที่ไม่ได้มีเกียรติแต่ทำให้ดิฉันมีกินในตอนนั้นดิฉันเคยนั่งขายมะนาวแล้วมีอยู่วันหนึ่งนั่งนึกน้อยใจว่าถ้าเราเกิดมาเป็นเจ้าของธนาคารเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าหลายๆแห่งในประเทศไทยนี้ก็ดี แต่ชาตินี้มันไม่ใช่โอกาสของคนอย่างดิฉันแล้ว โอกาสในธุรกิจอวิยองเท่านั้นที่คิดและทำให้ดิฉันสามารถทำได้เลยดิฉันจะอยากจะบอกทุกท่านว่าในวันที่ดิฉันก้าวสู่ธุรกิจนี้ปริญญาตรีก็ไม่จบก็คือความรู้ก็น้อยความสวยก็ไม่ได้เยอะฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรยังสามารถประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นดิฉันยังทำได้ขนาดนี้ดิฉันก็เชื่อว่าทุกท่านก็ประสบความสำเร็จได้คุณทำได้ค่ะ
ขอเสียงตบมือให้กับคุณจันงามผู้ยิ้มครับ